เหมือนว่าประธานเอ็มบัปเป้จะนิ่งแล้วก็ใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะครับ เอ็มบัปเป้ครับดาวยิงความเร็วสูงคนนี้ได้ออกมายืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกับการล้อเลียนที่ได้รับของเอมิเลียโน มาร์ติเนสรวมไปถึงแฟนบอลบางส่วนของอาร์เจนตินาแชมป์โลกนะครับโดยให้เหตุผลว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยซึ่งเขาก็ไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องตรงนั้นเราต้องบอกว่าในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาครับเอ็มบัปเป้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆครับเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ด้วยช่วยให้ตราไก่ฝรั่งเศสเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนแพ้จุดโทษให้กับอาร์เจนตินาไปนะครับ สิบวันหลังจากฟุตบอลโลกนัดชิงครับเอ็มบัปเป้กลับมาช่วยปารีสแซงต์แชร์แมงลงตัวจริงเกมลีกเอิงเปิดบ้านพบกับสตาร์บุกนะครับ ทีมของคริสตอฟ กาติเยครับออกนำอย่างรวดเร็วครับแต่ช่วงครึ่งหลังโดนตีเสมอนะและก่อนจบเกมราวครึ่งชั่วโมงครับเนย์ม่าร์สตาร์คนดังอ่ะโดนใบเหลืองที่สองข้อหาพุ่งล้มต้องเหลือสิบคนสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ อย่างไรก็ตามครับนาทีที่เก้าสิบบวกหกประธานเอ็มบัปเป้เป็นฮีโร่ครับเรียกจุดโทษแล้วก็ลุกขึ้นมาสังหารเองให้ทีมเก็บชัยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะหลังจบเกมครับเอ็มบัปเป้ได้ให้สัมภาษณ์กับ อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับสื่อในบ้านเกิดนะครับและเขาก็ถูกถามว่าความพ่ายแพ้กับอาร์เจนตินาเป็นยังไงบ้างนะครับเอ็มบัปเป้ก็บอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะไม่มีทางลืมความเจ็บปวดจากเกมนั้นได้แต่สโมสรผมไม่เกี่ยวข้องกับความพ่ายแพ้ของทีมชาติเลย ผมพยายามกลับมาที่นี่ด้วยพลังงานในแง่บวกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผมพยายามสร้างโมเมนตัมให้ทีมคว้าชัยชนะและรักษาสถิติไร้พ่ายต่อไป ผมกลับมาที่นี่ก่อนกำหนดสามวันเพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทีมชาติก็ตามนั่นไม่เกี่ยวข้องกับปารีสแซงต์แชร์แมงและผมยังมุ่งมั่นที่จะพาแชมป์ทุกรายการกลับมายังกรุงปารีสให้ได้ หลังจบทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์ครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ตกเป็นเป้าหมายหลักจากการล้อเลียนของเอมิเลียโน มาร์ติเนสรวมไปถึงแฟนบอลอาร์เจนตินาบางส่วนนะครับทำให้เขาถูกถามเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้เขาบอกว่า เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาของผมผมไม่ต้องการเสียพลังงานกับเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมคือการโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดกับปารีสแซงต์แชร์แมง หลังจบเกมนัดชิงผมได้พูดคุยกับเมสซี่และแสดงความยินดีกับเขาการคว้าแชมป์โลกเป็นภารกิจแห่งชีวิตของเราทั้งคู่แต่ผมทำไม่สำเร็จ ตอนนี้เราจะรอให้เมสซี่กลับมาเพื่อยิงประตูและคว้าชัยชนะร่วมกันต่อไปเป็นไงล่ะครับอันนี้ก็คือคำให้สัมภาษณ์ของประธานเอ็มบัปเป้นะบอกว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจคำล้อเลียนของเอมิเลียโน มาร์ติเนสเลยนะขอโฟกัสกับฟอร์มของตัวเองดีกว่าณเวลานี้ขอทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่านะครับทำดีกว่าพูดละกันนะอื้อหือมันนี้ก็คือเอ็มบัปเป้นะแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับประธานเอ็มบัปเป้ณเวลานี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยนะครับจัดไปเลยครับวารส